กองทัพบกค่ะได้ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาคนะคะได้มีการดำเนินการโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งมาตั้งแต่ปี 2541 ค่ะเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านที่ประสบกับภัยแล้งโดยในวันนี้นะคะพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ได้เปิดโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปี 2566 ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกโดยมีภาคีเครือข่ายค่ะจาก 5 หน่วยงานหลักเข้าร่วมเวทีเสวนาแล้วก็ถ่ายทอดนะคะผ่านระบบออนไลน์ไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองรวมไปถึงการประสานแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนซึ่งคาดว่าในปีนี้นะคะภัยแล้งจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยในขณะนี้ค่ะทุกหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมทั้งยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องจักรไว้พร้อมแล้วค่ะ แต่เสนอแนวทางแก้ไขน้ำเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยเกษตรกรควรจัดเตรียมแหล่งน้ำของตัวเองไว้ใช้ในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายได้ค่ะ ขณะที่แม่ทัพภาคที่ 3 ระบุว่า แม้จะจัดเตรียมกำลังพล ยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคไว้ที่ศูนย์รวมของหมู่บ้าน แต่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นค่ะ แต่ในระยะยาวนั้นจะเร่งปลูกป่าตามโครงการตื่นฟื้นคืนชีวิตสัมพันธ์ ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือของเราค่ะ
พยายามที่จะสร้างโครงการตื่นฟื้นคืนชีวิตสัมพันธ์ก็คือนำความชุ่มชื้นกลับไปสู่ ธรรมชาติของเราให้ได้มากที่สุด ปีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกองทัพภาคที่ 3ร่วมกับเครือข่ายเราไปสร้างฝายชะลอน้ำเนี่ย 1,300 กว่าฝายตั้งแต่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมา แล้วเราก็สามารถที่จะนำน้ำ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ถึง 38,000 กว่าครอบครัว มีปริมาณน้ำเนี่ยถึง 15 ล้านลิตรที่เราเอาออกไปปีที่แล้ว